นุ่มๆนะคะ แล้วก็นี่ด้านใน ฉีก เหนียว นุ่มมาก เนื้อฟูมากค่ะ ให้ดู น่าทานมากนะคะ แล้วก็เนยไม่ไหล เห็นไหมนี่ยังฉีกไม่ถึงเนยเลยนะคะ ก็ยังไม่ไหลนะ นะ วิธีห่อแบบของเปิ้ลนะคะ แบบเนี้ยห่อได้ทุกไส้ค่ะนะคะ ทำไม่ยากด้วยค่ะ แล้วก็ใช้กาแฟดีๆนะคะ หอมมากๆค่ะเมนูนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะ ใส่นมลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำค่ะ นมและน้ำเปิ้ลใช้เย็นๆจากตู้เย็นเลยนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ ยีสต์ค่ะ เปิ้ลใช้ instant นะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลไม่ proof นะคะ ถ้าใครใช้ยีสต์ผงธรรมดา proof ก่อนก็ดีนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันและหมดผงแป้งค่ะ ถ้าใครนวดเครื่องหรือนวดมือนะคะ เมื่อหมดผงแป้งและโดเป็นก้อนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่เนยนวดต่อนะคะ นวดจนฟิล์มนะคะ นะ แป้งแฉะนะคะ ถ้าใครอยากได้นุ่มๆนะคะ ต้องแข็งใจนวดแป้งแฉะๆนะคะ นะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบนวดแป้งแฉะก็ใช้ไม้คนเหมือนเปิ้ลก็ได้นะคะ หรือเติมแป้งได้เล็กน้อยแต่อย่าเติมเกิน สองถึงสามช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวสูตรเพี้ยนนะคะ นะ สูตรนี้แป้งแฉะค่ะบอกเลยนะคะ จากนั้นใส่เนยค่ะ ใครนวดเครื่องหรือนวดมือใช้เนยเย็นๆนะคะ ใช้น้ำและนมเย็นจัดๆ จะช่วยเรื่องแป้งแฉะได้ดีนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะคนให้เนยเข้าไปในแป้งแล้วก็ให้กลูเตนขึ้นดีนะคะ เปิ้ลจะใช้ไม้บี้แป้งแบบนี้นะคะ ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะคะ ใครแรงดีๆอาจจะสักประมาณเจ็ดนาทีนะคะ เปิ้ลใช้ไม้เขี่ยไปทั้งหมดก็ประมาณเหนื่อย สิบห้านาที สิบสองถึงสิบห้านาทีนะคะ ประมาณนะ จะเห็นว่านี่กลูเตนเขามาแล้วนะคะ เขาเขาติดกันเหนียวๆแล้วนะคะ เราก็โดเนียนดีแล้วนะคะ นะ เดี๋ยวเรามาดูฟิล์มกันกัน แฉะนิดนึงแต่ว่าไม่ติดมือนะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่ นี่นะคะ เปิ้ลได้ประมาณนี้นะ ยังไม่ฟิล์มเยอะนะคะ เปิ้ลพอแล้วนะคะ แค่นี้นะ ใครมือใหม่อย่างน้อยต้องนวดให้ได้เท่านี้นะคะ นะ ต้องให้แป้งเขาเนี่ย ไม่หล่นแผลลงไปนะคะ นะ ต้องให้กลูเตนขึ้นดีก่อนนะคะ ไม่ฟิล์มเยอะไม่เป็นไรแต่กลูเตนต้องขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเพิ่นเอาเนี่ยยกขึ้นมาแล้วเขาไม่ขาดแป้งไม่ขาดจากกันนะคะนะอย่างน้อย นะแต่มีติดมือบ้างนะเล็กน้อย นะรวบแป้งให้เป็นก้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ไม่ฟิล์มไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยแป้งจะต้องเข้ากันดีแล้วก็ต้องนุ่มเนียนนะคะ เป็นก้อนนะคะ นะเวลายกออกมาแล้วเขาต้องไม่ขาด ไม่ขาดหลุดแผลแผลแผลนะคะ เขาต้องติดกันดี พักแป้งค่ะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งนะคะ นี่นะเขาติดเล็กน้อยแต่ว่าไม่เยอะนะคะ นี่ ก็มีกลูเตนอะไรมาเห็นก้อนละอ่า หกสิบสี่กรัมนะคะหกก้อน ทั้งหมดหกก้อนนะคะก้อนละหกสิบสี่กรัม จากนั้นเดี๋ยวเราจะคลึงกลมพักเอาไว้ค่ะ หยิบแป้งมานะคะ กด ไล่ลมให้หมดนะคะ นะแป้งเหนียวปกตินะคะ เก็บทบเข้ามาข้างในค่ะ จับปั้นเป็นก้อนนะคะหงายค่ะ นะใช้มือค่ะลูบแป้งแค่นี้นะคะแค่นี้นะอย่าเยอะนะนี่คือแป้งทำขนมปังนะคะจากนั้นคลึงค่ะ นะเราไม่ใช้แป้งนวลเยอะมากจนเกินไปนะคะ โอเค คลึงให้เนียนนะคะจากนั้นพักแป้งเอาไว้ค่ะ ประมาณสิบห้านาทีนะคะ คลุมผ้านะคะพักเอาไว้ค่ะระหว่างที่เราพักแป้งนะคะเราจะเตรียมเนยใช้เนยเย็นๆนะคะประมาณ สามถึงห้า กรัมนะคะหกก้อนเมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาห่อเนยนะคะหยิบแป้งขึ้นมาวิธีห่อไส้ไม่ให้ไส้แตกนะคะอันนี้คือโดนะคะ นะจากนั้นตัดออกมาค่ะประมาณหนึ่งส่วนสามหรือหนึ่งส่วนสี่นะคะ นะ ไล่ลมค่ะ แผ่แป้งนะคะเอาไส้วางค่ะ แล้วห่อไส้ค่ะ ห่อไส้นะคะจากนั้นจีบนะคะ ครึ่งกลมให้เรียบร้อย วางเอาไว้ค่ะเอาด้านตะเข็บไว้ด้านล่างนะคะ จากนั้นตัวแป้งหลัก ติดมือ ตัวแป้งหลักนะคะครึ่งกลมค่ะ ใช้ฝ่ามือใช้ลูกกลิ้งได้หมดนะคะ แล้วแต่นะ นะคะครึ่งกลมเสร็จแล้วนะคะ เอาแป้งเนี่ยเอาด้านตะเข็บนะเอาด้านตะเข็บนะคะ ของแป้งไส้นะคะ วางลงไปค่ะ แล้วห่อแป้งหลักค่ะ นะจับมุมฝั่งตรงข้ามขึ้นมา จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จับด้านนี้ มาจีบด้านนี้ จับด้านนี้ มาจีบด้านนี้นะคะ นะวิธีนี้ใช้ได้กับทุกไส้นะคะ ไส้ก็จะไม่แตกไม่ไหลระหว่างที่เราอบนะคะ อันนี้สำหรับมือใหม่นะคะ นะจากนั้น ถึงกลมค่ะ เราก็เอาด้านตะเข็บนะคะ วางลงบนพิมพ์หรือกระดาษรองอบค่ะ เปิ้ลขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งหกก้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุมผ้าหรือคลุมพลาสติกหรือถุง ไม่มีก็ถุงพลาสติกหรือฟิล์มก็ได้นะคะ คลุมเอาไว้นะคะ แล้วพักให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ในส่วนของตัวหน้านะคะ เปิ้ลใช้น้ำเดือดนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ กาแฟหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายดีค่ะ ใช้กาแฟดีๆขนมจะหอมมากนะคะ นะจากนั้นพักเอาไว้ให้หายร้อนนะคะ เนยอุณหภูมิห้องค่ะ ของเปิ้ลยังเย็นอยู่นิดๆนะคะ นี่นะคะ เย็นนิดๆแต่ว่านิ่มนะคะ นี่นิ่มๆ น้ำตาลทรายค่ะ เนยต้องไม่ละลายนะคะ ถ้าเนยละลายเวลาอบขนมเนี่ย หน้าเขาจะเยิ้มลงไปกองข้างล่างหมดนะคะ จะไม่เกาะตัว ขนมนะคะ เนยไข่ละลายนะคะ อากาศร้อนมากๆก็แช่ตู้เย็นแป๊บหนึ่ง ไข่ไก่นะคะ ตีก่อนนะคะ แล้วเป็นไข่เจียวแล้วชั่งนะคะ ยี่สิบห้ากรัมค่ะ นะ ถ้าใส่ไข่ไก่ไปแล้วเนยเป็นริมๆปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจนะ บี้ให้เนยเป็นก้อนเล็กๆนะคะ นะ ย้ำนะคะ เนยเป็นริมๆไม่ต้องตกใจนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำกาแฟที่เราทำเอาไว้ค่ะ ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์ค่ะ ตัวหน้านี่ให้ทำตอนพักแป้งนะคะ ไม่ไม่ทำทิ้งเอาไว้นะคะ ถ้าใครจะทำทิ้งเอาไว้ต้องทำแล้วแช่เย็นนะคะ บี้นะคะ ให้หมดผงแป้งดีนะคะ จากนั้นนะคะ เทใส่ถุงบีบค่ะ ใช้ที่ตักแป้งนะคะ รีดไล่ค่ะ นะคะ พักเอาไว้ในตู้เย็นค่ะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นดีแล้วนะคะ แล้วเพิ่งก็วอร์มเตาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีบหน้ากันนะคะ ตัดประมาณครึ่งถึงหนึ่งเซนนะคะ ช่วงนี้นะ เมื่อบีบหน้าเสร็จแล้วนะคะ นำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ โรตีบอยของเปิ้ลนะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ค่อยแซะออกจากถาดนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ นุ่มๆนะคะ แล้วก็นี่ด้านใน ฉีก เหนียว นุ่มมาก เนื้อฟูมากค่ะ ให้ดู น่าทานมากนะคะ แล้วก็เนยไม่ไหลเห็นไหมนี่ยังฉีกไม่ถึงเนยเลยนะคะ ก็ยังไม่ไหลนะ นะวิธีห่อแบบของเปิ้ลนะคะ แบบเนี้ยห่อได้ทุกไส้ค่ะนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ